เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 2 ข้าพเจ้านางทองพูนแพนกลาง อายุ 53 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหัวนาสว่าง สังกัดกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองจิก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ข้าพเจ้ารับผิดชอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเด็ก ในระดับชั้นเตรียมอนุบาล ช่วงอายุ 3-4 ปี จำนวน 16 คน โดยการจัดกิจกรรมในลักษณะของการอบรมเลี้ยงดู เด็กได้เรียนปนเล่น เพื่อมุ่งให้เด็กได้รับการพัฒนาทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาที่เหมาะสมกับวัย ตามความสามารถและความแตกต่างระหว่างบุคคล และยังมุ่งเน้นให้เด็กได้ฝึกทักษะชีวิตในด้านต่างๆ เพื่อการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย โดยผ่านกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม คือ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา ท้ายนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่มาให้คำแนะนำที่ดี ข้าพเจ้าจะได้นำไปพัฒนาการจัดกิจกรรมให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ